เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
อย่าพึ่งกระพริบตา ตราดกำลังลุกเป็นไฟ เอฟ สิบหก ไทยขึ้นบินว่อน สอยสะพานขาดสะบั้นเขมรวิ่งป่าราบแถมปากดีตะโกนบอก fake news ทั้งที่ศพเกลื่อน วันนี้ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะกลายเป็นมัมมี่เฝ้าบ่อนคาสิโน เดี๋ยวรู้กัน เปิดฉากนรกแตกที่เมืองตราด ยิงยัดเรือหลวง คิดผิดคิดใหม่ได้นะน้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสายเลือดไทยหัวใจนักรบทุกคน วันนี้ขอบอกเลยว่าเดือดปุดๆยิ่งกว่าน้ำต้มมาม่า ใครที่บอกว่าชายแดนเงียบสงสัยต้องไปเช็คหูใหม่ เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาจังหวัดตราดของเราไม่ได้นอนครับ พื้นที่สีแดงฉานต้องยกให้จังหวัดตราด โดยเฉพาะที่บ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่ เรื่องของเรื่องคือ ฝั่งกัมพูชาเพื่อนบ้านที่แสนจะน่าเราะหลักของเราเนี่ย เปิดฉากซ่าก่อนครับท่านผู้ชม ตั้งแต่ตีสองย้ำว่าตีสองคนจะหลับจะนอนมันลากปืนใหญ่มายิงใส่เราเฉย เสียงดังสนั่นหวั่นไหวตูมตามเหนียวยาวมาจนถึงเช้า ไม่ใช่แค่ยิงขู่ลงป่าลงเขานะครับ แต่มันเปรี้ยวจัดถึงขั้นเล็งเป้ามาที่เรือหลวงของกองทัพเรือไทยที่ลอยลำลาดตระเวนปกป้องน่านน้ำอยู่ โอ้โห นี่มึงกล้ากระตุกหนวดเสือเหรอ ยิงใส่เรือหลวงไทยเนี่ยนะ คิดอะไรอยู่ครับ คิดว่าเรือเราทำจากกระดาษพับหรือไง พอฝั่งนู้นเปิดมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ฝั่งไทยเราก็จัดให้สาสมสิครับ สวนกลับไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ผลเป็นยังไง <laughs> ฝั่งเกาะก้งฝั่งกัมพูชาวิ่งกันตับแลบ มีคลิปหลุดออกมาจากฝั่งนู้นเองเลย เป็นคลิปที่นักท่องเที่ยวจีนถ่ายไว้ เห็นเลยว่าคนของฝั่งนู้นทั้งทหารทั้งชาวบ้าน แตกคือเหมือนรังมดแตกรัง เสียงปืนใหญ่ดังบึ้มบึ้มไม่หยุด แสงไฟวูบวาบอย่างกับดิสโก้เช็ค แต่นี่มันคือระเบิดของจริงครับ รายงานจากพื้นที่บอกเลยว่า ฝั่งเกาะกงรถติดยาวเหยียด อพยพกันจ้าละหวั่น หอบลูกจูงหลานหนีตายกันกลางดึก ก็แน่แหละครับ ไปแย่ใครไม่แย่ มาแย่พี่ไทยตอนกำลังหลับ พอเราตื่นมาตบคืนเข้าให้ก็ร้องจากสิครับพี่น้อง ทางฝั่งไทยเราที่บ้านหาดเล็ก ถนนสุขุมวิทสายสามก็วุ่นวายไม่แพ้กัน พี่น้องชาวตราดต้องหอบข้าวของขึ้นรถกระบะ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหนีภัยสงครามกันตั้งแต่ตีสี่ เห็นภาพแล้วจุกอกครับ พี่ป้าน้าอาต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนเพราะไอ้พวกบ้าสงครามฝั่งนู้นมันหาเรื่อง แต่ไม่ต้องห่วง ทหารไทยเราตรึงกำลังแน่นหนา ใครล้ำเส้นมารับรองว่าได้กลับไปเป็นปุ๋ยแน่นอน
มาต่อกันที่ไฮไลท์ที่ทำเอาผมต้องร้องวู้ดังๆหน้าจอ เมื่อการยิงปืนใหญ่โต้ตอบมันยังไม่สาแก่ใจ กองทัพไทยเลยงัดของหนักออกมาโชว์ เอฟ สิบหก ครับท่านผู้ชม นกเหล็กพิฆาตของเราทะยานขึ้นฟ้า มุ่งหน้าสู่เป้าหมายที่ฝั่งกัมพูชา ล็อกเป้าไปที่สะพานใจชุม ในจังหวัดโพธิสัตว์ ถามว่าทำไมต้องสะพานนี้ ก็เพราะไอ้สะพานนี้แหละครับ คือเส้นเลือดใหญ่ที่มันใช้ขนอาวุธ ขนกำลังพล ขนเสบียงมาเติมหน้าแนวรบเพื่อยิงใส่เรา กองทัพเราอ่านเกมขาด ตัดเสบียงข้าศึกคือหัวใจสำคัญ แล้วผลงานเป็นไง เละครับคำเดียว ภาพความเสียหายชัดระดับ สี่ เค สะพานคอนกรีตแข็งๆ โดนระเบิดจาก เอฟ สิบหก ลงไปตูมเดียว หายวับไปกับตา ผิวถนนเอ่ยโครงสร้างเอ่ยกระจุยกระจายกลายเป็นเศษปูน นี่คือการตัดเส้นทางแบบเด็ดขาด ไม่ต้องมาซ่อม ไม่ต้องมาเดินข้าม ข้ามได้ก็ต้องเหาะข้ามแล้วล่ะงานนี้ แต่เสียงสูง ความฮามันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม พอสะพานพังปุ๊บ กระทรวงกลาโหมกัมพูชา รีบออกมาโพสต์ Facebook แถลงการณ์ทันที ออกมาโวยวายบอกว่าไทยรังแก ไทยใช้ เอฟ สิบหก มาทิ้งระเบิดใส่ชุมชน ใส่โรงแรม โธ่พ่อคุณเอ้ย โรงแรมบ้านป้าแกสิครับ ตั้งอยู่กลางป่ากลางเขา แล้วใช้ขนอาวุธสงคราม จะมาดราม่าเรียกร้องความสงสาร ชาวโลกเขาดูออก เขาเรียกว่าร้องเอ็นขาดครับแบบนี้ โดนเขาถล่มยุทธวิธีทางทหาร ดันมาร้องแลกแหกว่าโดนรังแกชุมชน แม่ตอนยิงปืนใหญ่ใส่บ้านชาวบ้านไทย ใส่เรือหลวงไทย ไม่เห็นออกมาโพสต์ขอโทษสักคำ พอโดน เอฟ สิบหก สวนเข้าให้ ร้องเจี๊ยกเป็นลิงโดนกะปิเลยนะ งานนี้ต้องชมกองทัพอากาศไทยครับ แม่นราวจับวาง บินโฉบไปทิ้งของขวัญให้ถึงที่ ไม่ต้องเซ็นรับของ เพราะของมันระเบิดใส่หน้าพวกเองไปเรียบร้อยแล้ว สะพานขาดแบบนี้ ทหารเขมรฝั่งนู้นคงต้องนั่งตบยุงกินข้าวลิงกันยาวๆ เพราะเสบียงส่งไม่ถึง สมน้ำหน้า
มาถึง part นี้ต้องขอดึงอารมณ์กันหน่อย เพราะมันมีจุดที่ทำให้คนไทยอย่างเราเลือดขึ้นหน้าจนหน้าชาไปหมด ย้อนไปดูเหตุการณ์ที่บ้านคลองแผงกันบ้าง ตรงนี้แหละครับที่เป็นแผลใจของเราในรอบนี้ ท่านผู้ชมจำได้ไหม ก่อนหน้านี้ทหารไทยเราบุกยึดพื้นที่ตรงนี้คืนมาได้แล้ว เราเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาอย่างภาคภูมิใจ ประกาศศักดาว่านี่คือแผ่นดินไทย แต่พอเรายึดได้ แผนการรบมันต้องมีการปรับเปลี่ยน กองกำลังบูรพาเขาประเมินแล้วว่าพื้นที่ตรงนั้นมันที่ราบโล่ง ขืนตรึงกำลังอยู่ก็เป็นเป้านิ่งให้มันยิงถล่ม เขาเลยถอนกำลังออกมาเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องทหาร แต่ไอ้พวกเขมรฝั่งนู้นครับ มันได้ทีขี่แพะไล่ พอมันเห็นทหารเราถอยปุ๊บ มันสาดอาวุธหนักเข้ามาทันที ทั้งปืนใหญ่ ทั้งจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จรวดหลายลำกล้อง ยิงมาเป็นหมื่นลูก ย้ำว่าเป็นหมื่นลูก แม่เจ้า นี่มึงกะจะถมที่ด้วยลูกจรวดเหรอ พอมันยิงปูพรมจนทหารเราต้องถอยร่นออกมา สิ่งที่มันทำคืออะไรรู้ไหม มันรีบวิ่งแจ้นเข้าไปที่เสาธงของเรา ปลดธงชาติไทยลง แล้วเอาธงชาติกัมพูชาขึ้นไปแขวนแทน โอ้โห ช็อตนี้บอกเลยว่า ยอมไม่ได้ มันเหมือนโดนตบหน้ากลางสี่แยก พี่น้องชาวบ้านแถวนั้นอย่างพี่คง ชาวบ้านในพื้นที่ ให้สัมภาษณ์กับช่องแปดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแกมแค้น แกบอกว่าเจ็บใจมาก พื้นที่ทำกินของเรา แผ่นดินของเรา มันบุกมาไล่ที่ แล้วเอาธงมันมาปักหน้าตาเฉย
พี่คงจะพูดถูกครับ พฤติกรรมแบบนี้เขาเรียกว่านักเลงขี้ขลาด ตอนเราอยู่ไม่กล้าบวก พอเราถอยปุ๊บรีบเสียบ แถมยังมาทำหยามเกียรติด้วยการเปลี่ยนธงชาติ ผมบอกเลยนะท่านผู้ชม ชัยชนะทางยุทธวิธีอาจจะผลัดกันรุกผลัดกันรับ แต่ชัยชนะทางใจมึงไม่มีวันได้ไป การกระทำแบบนี้มันยิ่งสุมไฟแค้นให้ทหารไทย ให้ประชาชนไทยอยากจะเอาคืนให้สาสม เดี๋ยวรอดูครับ ทหารไทยเขาไม่ปล่อยให้ธงเขมรโบกสะบัดอยู่บนแผ่นดินเรานานหรอก เดี๋ยวมึงเจอของจริงชุดใหญ่กว่าเดิม แล้วจะหาว่าพี่ไทยไม่เตือน
มาครับ หลังจากเจ็บใจเรื่องธงชาติ คราวนี้มาดูมหกรรมเอาคืนของกองทัพไทยกันบ้าง บอกเลยว่า part นี้สะใจเว้ย หลังจากโดนยั่วโมโห กองกำลังบูรพาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ เล็งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญ สอง จุด จุดแรกคือสะพาน เค ห้า อีกหนึ่งเส้นทางลำเลียงสำคัญฝั่งตรงข้ามบ้านหนองจานสระแก้ว รอบนี้ปืนใหญ่ไทยโชว์ความแม่นระดับเทพเจ้า ยิงไป สาม ลูกท่านผู้ชม ลงกลางสะพานเป๊ะเป๊ะบราโวฮูยาสะพาน เค ห้า ที่พวกมันภูมิใจนักหนา กลายเป็นเศษเหล็กจมฝุ่นตลบ ตัดทางลำเลียง ตัดแขนตัดขาให้มันเดินไม่ได้ แต่ที่พีคสุดๆ คือจุดที่ สอง ครับ ด่านบึงตะกวนและพื้นที่บ่อนกาสิโนฝั่งปอยเปต ฟังไม่ผิดครับบ่อนกาสิโน ทหารไทยสืบทราบมาว่าไอ้พวกทหารเขมรเนี่ยมันหัวหมอ แต่ไม่ฉลาด มันแอบใช้อาคารศุลกากร และพื้นที่ในบ่อนกาสิโนเป็นฐานที่มั่น แหมคิดจะใช้โล่มนุษย์ คิดจะใช้สถานที่บังหน้าระ ฝันไปเถอะ ทหารไทยสั่งยิงปืนใหญ่ถล่มใส่พิกัดบ่อนกาสิโนทันที ตูม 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 จากบ่อนที่เคยเปิดให้คนเข้าไปเสี่ยงโชค วันนี้กลายเป็นพวกมึงต้องเสี่ยงตายแทน ทหารเขมรที่แอบซุ่มอยู่ในบ่อน วิ่งหนีตายกันอุตลุด ขาไผ่ขาไฮโล กระวนกระวาด สมน้ำหน้า คิดจะใช้บ่อนเป็นฐานทัพ ก็ต้องเจอแจ็คพอตเป็นลูกปืนใหญ่แทนชิปแลกเงินนะจ๊ะ เพจกองทัพโพสต์แคปชั่นสั้นๆ แต่ได้ใจความว่า โคตรแม่น ใช่ครับ โคตรแม่นจริง ๆ ยิงยัดเข้าไปกลางวง ไม่ต้องสนหน้าอินหน้าพรหม เพราะถือว่าคุณใช้สถานที่พลเรือนในการทำสงครามก่อน เราก็มีความชอบธรรมที่จะจัดหนัก ฝั่งกัมพูชาพยายามจะออกมาโวยวายอีกแล้วครับท่าน ออกมาบอกว่า Fake News ไทยไม่ได้ทำลายสะพาน เค ห้า ไทยโกหกฮั่นแน่ทำเสียงล้อเลียนละสิ กลัวลูกน้องรู้ความจริงว่าทางหนีทีไล่โดนตัดขาดหมดแล้ว เลยต้องรีบมาปิดข่าว แต่ขอโทษ คลิปจากโดรน คลิปจากดาวเทียมมันฟ้องคาตา สะพานขาดกระจุยขนาดนั้น จะบอกว่า fake news ก็คงต้องบอกว่าตาบอดแล้วล่ะ พวกเอ็งเนี่ยมันจอมเคลมจริง ๆ เคลมโบเดียสมชื่อ เคลมวัฒนธรรมไม่พอ เคลมว่าสะพานยังดีอยู่ ทั้งที่พังยับเยินเนี่ยนะ เชื่อเขาเลย
มาถึงช่วงสุดท้าย บทสรุปของสงครามวันเดียวที่ต้องจารึก หลังจากโดนไทยนวดไปทั้งทางบกและทางอากาศ สภาพของทหารกัมพูชาเป็นยังไง ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับท่านผู้ชม มีการแชร์ภาพทหารกัมพูชาที่ได้รับบาดเจ็บ ถูกหามส่งโรงพยาบาลกันระนาว แต่ที่หาจนท้องแข็งคือสภาพการปฐมพยาบาลครับ พันผ้าพันแผลกันอีท่าไหนไม่รู้ พันทั้งตัวยังกับมัมมี่ <laughs> โอ้โห นี่กะจะไปเข้าประกวดฮาโลวีน หรือกำลังคอสเพลย์เป็นฟาโรห์ครับเนี่ย เจ็บจริงเจ็บหนัก อันนี้เราไม่ซ้ำเติมเรื่องความเจ็บปวด แต่สภาพที่เห็นคือหมดสภาพครับ จากที่ห้าวแป้งตอนตีสองยิงเรือหลวงไทย ตอนเช้ากลายเป็นมัมมี่นอนร้องโอดโอยอยู่ที่โรงพยาบาลซะงั้น ชาวเน็ตไทยเราก็ไวเหลือเกิน เข้าไปคอมเมนต์แซวกันยับ นึกว่าขุดค้นพบซากโบราณคดีใหม่บ้างล่ะ นี่ทหารหรือแหนมป้ายยนต์บ้างล่ะ แม่ก็ทำตัวเองทั้งนั้น หาเรื่องใครไม่หาเรื่อง มาหาเรื่องกองทัพไทย สรุปสถานการณ์วันนี้ให้ฟังชัดๆอีกทีครับ ไทยเสียพื้นที่บ้านคลองแผลงชั่วคราว และโดนเปลี่ยนธงชาติ อันนี้แค้นต้องเอาคืน แต่ไทยโต้กลับคุ้มทุน ทำลายสะพานยุทธศาสตร์สำคัญสองแห่ง ใจจุ่มและ เค ห้า ตัดเส้นทางลำเลียงข้าศึกจนเป็นอัมพาต ถล่มฐานทัพในคราบกาสิโนจนราบเป็นหน้ากลอง ทหารเขมรเจ็บระนาว กลายเป็นกองพันมัมมี่ บทเรียนของวันนี้สอนให้รู้ว่าอย่าแย่ราชสีห์ตอนหลับ และอย่าซ่ากับพี่ไทย เพราะเวลาพี่ไทยเอาจริง เราไม่ได้มาเล่นขายของ เรามาเพื่อชนะ ฝากถึงพี่น้องชายแดนที่กำลังอพยพ ขอให้เข้มแข็ง ทหารไทยทุกคนกำลังทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ เพื่อทวงคืนความสงบสุข และทวงคืนทุกตารางนิ้วของแผ่นดินไทย ส่วนในพวกที่อยู่ฝั่งนู้น ถ้ายังไม่เข็ด เดี๋ยวจัดให้ชุดใหญ่กว่านี้ จะได้รู้ว่าของจริงเขาไม่พูดเยอะ เขาเน้นยิงแม่น จบข่าว
สวัสดีครับ มาถึงบทสรุปส่งท้ายครับพี่น้อง จากเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ อาร์ พี จี สอยเครื่องบิน ยันท่านนายพลหนังเหนียว และบักบอยปากแจ๋ว เราเห็นอะไรในเหตุการณ์นี้บ้าง อย่างแรกเลย ของจริงเขาไม่พูดเยอะ กองทัพไทย เอฟ สิบหก ไทย ปืนใหญ่ไทย เราไม่ค่อยออกมาทำคลิปด่ากราด หรือออกมาโม้ว่าข้าแน่ เราเน้นจัดหนักหน้างาน ผลงานมันฟ้องด้วยภาพหลุมระเบิดและความเสียหายฝั่งตรงข้ามครับ เสียงเครื่องบินเจ็ตที่คำรามผ่านหัวไป คือเสียงมรณะที่ทำให้พวกปากดีต้องหุบปากฉับ ความพยายามของพี่เขมรที่จะสร้างภาพว่าตัวเองสู้ได้ สูสีหรือเหนือกว่า มันก็แค่ละครลิงฉากใหญ่ที่เอาไว้หลอกคนในชาติเขาเอง เพื่อกลบเกลื่อนความล้มเหลวในการบริหารและการทหาร ยิ่งด่าไทยแรงเท่าไหร่ ยิ่งแสดงออกถึงปมด้อยในใจมากเท่านั้นครับ เหมือนหมาเห่าใบตองแห้ง เสียงดังแต่ไม่มีราคา ไอเรื่องยิง อาร์ พี จี ขึ้นฟ้าเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของความสิ้นหวังชัดๆ เพราะไม่มีปัญญาจะต่อกรด้วยอาวุธที่ทัดเทียม ก็เลยต้องใช้วิธีลูกทุ่งแบบนี้ แล้วมานั่งลุ้นปาฏิหาริย์ส่วนเรื่องตัวเลขผู้เสียชีวิต จะบอกว่าตาย เจ็ด ตาย สิบ หรือไม่ตายเลย ก็เรื่องของพี่ครับ เพราะในทางยุทธศาสตร์ พื้นที่ที่โดนถล่มมันราบเป็นหน้ากลองไปแล้ว สิ่งปลูกสร้าง ฐานที่มั่น หายวับไปกับตา นั่นแหละคือความพ่ายแพ้ที่แท้จริง ไม่ต้องมานั่งนับศพโชว์หรอกครับ สุดท้ายนี้ฝากถึงบักบอยและพลโทมาลี รวมถึง เอฟ ซี ฝั่งนู้นที่กำลังคลั่ง เลิกเถอะครับ ไอ้นิสัยยิงก่อนร้องทีหลัง หรือแพ้แล้วผ่านเนี่ย มันดูไม่งาม เอาเวลาไปพัฒนาประเทศ ไปหาข้าวให้ประชาชนกิน ดีกว่ามานั่งแบก อาร์ พี จี ส่องเครื่องบินเล่น เปลืองลูกกระสุนเปล่าๆ ส่วนคนไทยเราดูข่าวนี้แล้วก็ขำๆกันไปครับ ถือเป็นความบันเทิงรายวัน แต่อย่าประมาทนะ ถึงเขาจะดูกาว ดูเบียว แต่เขาก็มีอาวุธและความเกลียดชังที่ถูกปั่นหัวมา เราต้องรู้ทันและพร้อมเสมอ แต่ไม่ต้องไปหัวร้อนตามเกมเขา เราคือราชสีห์ไม่จำเป็นต้องไปเห่าแข่งกับหมาจิ้งจอก จบข่าวภาคสนามวันนี้ ใครชอบความมัน ความเดือด และความจริงที่ตบหน้ากันจังๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้โลกรู้ว่า ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด และถ้าจะรบกับกู ช่วยเอาอาวุธที่มันสมน้ำสมเนื้อมาหน่อยเถอะ กูขี้เกียจขำ สวัสดีครับ
ทุ่มครับ โถพ่อคุณ รีบรับลูกขนาดนี้ไม่ใช่เพราะรักสงบหรอกครับ แต่เพราะมึงสู้ไม่ไหวแล้ว โดนไทยถล่มจนฐานแตก รถถังกระเจิง คลังแสงระเบิด ทหารตายเกลื่อน พอเห็นช่องทางลงจากหลังเสือ ก็รีบกระโดดงับข้อเสนอเลยนะทำเป็นพระเอกผู้รักสันติภาพ ทุย ตอนสั่งยิงชาวบ้านทำไมไม่คิด งานนี้เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูล รองนายกของเราออกมาสวนหมัดกลับทันทีแบบนิ่มๆ แต่เจ็บลึก บอกว่าไม่มีการเจรจาอะไรทั้งนั้นในพื้นที่นี้ เพราะเขมรยิงพลเรือนไทยก่อน จะไปหยุดยิงได้ยังไง ในเมื่อภัยคุกคามยังอยู่ ชัดเจนไหมครับ มึงยิงกูได้ เพราะกูจะเอาคืน มึงบอกแปะโป้งขอหยุด ตรรกะป่วยๆแบบนี้ใช้กับไทยแลนด์ไว้ได้เว้ย นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่น นี่คือสนามรบ สรุปเลยนะครับคุณผู้ชม สถานการณ์ตอนนี้ไทยเราได้เปรียบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เรายึดพื้นที่สำคัญได้หมด เราทำลายฐานยิงได้เกือบเกลี้ยง กองทัพอากาศครองน่านฟ้า กองทัพเรือครองทะเล ส่วนทัพบกก็กระทืบจนดินกระจาย ไอ้ที่มาเรียกร้องหยุดยิง ก็เพราะรู้ตัวว่าถ้าขืนรบต่ออีกสองวัน กองทัพเขมรอาจจะไม่เหลือสภาพให้คนจดจำ ไทยเราไม่ได้กระหายสงครามครับ แต่ถ้าใครมาหยามเกียรติมารังแกประชาชนของเรา เราจะซัดให้จมดิน วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ติดตามกันต่อวันพรุ่งนี้ รับรองว่าถ้าพวกมันยังไม่หยุดห้าว เราจะมีมหกรรมจัดหนักให้ดูอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ไทยแลนด์ปูนปูน สวัสดีครับ
สัปดาห์หนึ่ง ฐานเขมรกระจุย สอง รถถัง ที ห้าสิบห้า พังยับ สาม คัน สาม จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กลายเป็นเศษเหล็ก หนึ่ง คัน สี่ ศัตรูสังเวยความซ่าไป แปดสิบเก้า ศพ ห้า โดรนร่วงระนาว นี่คือผลงานชิ้นโบแดงของกองทัพไทยทุกเหล่าทัพที่ผนึกกำลังกันปกป้องแผ่นดินขวานทอง ยอมเหนื่อย ยอมเสี่ยง เพื่อให้พวกเราได้นอนหลับสบาย และมานั่งอ่านข่าวที่ผมเขียนอยู่นี่ไง สุดท้ายนี้ฝากถึงเพื่อนบ้านจอมเคลมหน่อยนะจ๊ะ เลิกเถอะครับ นิสัยที่ชอบลอบกัด ชอบวางระเบิด แล้ววิ่งหนีไปฟ้องชาวโลก พอโดนสวนกลับก็ร้องเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด เลิกเถอะ ถ้าอยากรบกันแบบลูกผู้ชาย ก็นัดมาเจอกันที่ลานวัดตัวต่อตัว เปรียบเปรยนะ อย่าเอาชาวบ้านเป็นโล่สำหรับคนไทยอย่างเราๆแอนท่าน สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือส่งกำลังใจครับ แชร์เรื่องราวความกล้าหาญของทหารไทยออกไป ให้โลกรู้ว่า อย่ามาเล่นกับไฟไทย ใครเข้ามารุกราน จุดศพมีแค่สองอย่างครับ ไม่พิการกลับไป ก็กลายเป็นปุ๋ยอยู่ที่นี่ วันนี้สถานการณ์ยังไม่จบ แต่ไทยเราได้เปรียบ จับตาดูกันต่อไปครับว่า พรุ่งนี้จะมีอะไรพังพินาศเพิ่มอีกในฝั่งนู้นสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเชียร์ทหารไทยต่อ ลาไปก่อนด้วยคำว่าไทยแลนด์ปูนปูนสู้โว้ย สวัสดีครับ
สมองนะครับ กัมพูชาเปิดก่อนแบบตุ๊ดๆตอนตีห้าไทยสวนกลับแบบแมนๆด้วย เอฟ สิบหก ผลลัพธ์คืออะไร ไทยเจ็บแต่ยังยืนไหว ส่วนกัมพูชายับเยินไม่มีชิ้นดี ใครที่ฟังอยู่แล้วเลือดรักชาติมันสูบฉีด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้พวกเพื่อนบ้านมันเห็นแล้วหนาวเล่น ใครมีความเห็นยังไง อยากฝากอะไรถึงเขมร คอมเมนต์มาข้างล่างเลยครับ เอาให้เดือด สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปติดตามสถานการณ์ต่อ ถ้ามีความเคลื่อนไหว หรือมีการจัดหนักรอบสองเมื่อไหร่ ผมจะรีบมารายงานให้ไวที่สุด จำไว้นะครับ แผ่นดินไทยใครแตะไม่ได้ สวัสดีครับ
มีศูนย์พักพิง มีข้าวปลาอาหาร แต่ฝั่งกัมพูชานี่สิครับ ชาวบ้านกว่าแสนคนหอบลูกจูงหลานหนีตายกันอลหม่าน ข้ามมาฝั่งไทยบ้าง หนีเข้าป่าบ้าง เพราะไม่มั่นใจว่าผู้นำตัวเองจะคุ้มครองได้ไหม โรงเรียนปิดระนาว ตลาดชายแดนที่เคยคึกคัก ตอนนี้เงียบเป็นป่าช้า พ่อค้าแม่ค้าขาดรายได้ เศรษฐกิจชะงักงัน นี่แหละครับคือราคาของสงคราม ที่คนก่อเรื่องฝั่งนู้นไม่เคยคิดถึง คิดแต่จะโชว์พาว สุดท้ายพาประเทศพัง สื่อต่างชาติอย่างเกาหลีใต้ถึงขั้นกางแผนที่วิเคราะห์ออกทีวีเลยนะครับว่า กัมพูชาทำแบบนี้ฆ่าตัวตายชัดๆ เพราะไปกระทบความมั่นคงภูมิภาค แถมยังประจานตัวเองเรื่องเป็นแหล่งซ่องสุมอาชญากรจีนอีก อายเขาไปทั่วโลกครับงานนี้ อัปเดตล่าสุดณบ่ายวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม เสียงปืนใหญ่เริ่มเบาบางลงแล้วครับ ทางฝั่งกัมพูชาหลังจากโดนจัดหนักไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ดูเหมือนจะเริ่มได้สติ หรือกลัวจนหัวหดก็ไม่รู้ การยิงตอบโต้น้อยลงมาก มีแต่เสียงประปรายเหมือนคนไม่มีแรง ส่วนทหารไทยเรายังคงตรึงกำลังเข้มข้นครับ ไม่ประมาท รถถัง ปืนใหญ่ ทหารราบ ยังประจำการแน่นทุกจุด ใครโผล่หัวมาในระยะยิง สอยร่วงหมด เราประกาศจุดยืนชัดเจนครับ เราไม่รุกรานใคร แต่ใครอย่ามาหยาม แผ่นดินไทย แม้แต่ตารางนิ้วเดียว ก็จะไม่ยอมเสียให้ใครหน้าไหนทั้งนั้น ไม่ว่าจะมาในรูปแบบทหาร มาในรูปแบบบ่อน หรือมาในรูปแบบโดรน สุดท้ายนี้ครับคุณผู้ฟัง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ของจริงเขาไม่พูดเยอะ ไทยเราอยู่นิ่ง ๆ มานาน พยายามเจรจา พยายามเป็นพี่เป็นน้อง แต่พอถึงเวลาต้องรบ เราทำให้โลกเห็นแล้วว่า กองทัพไทยไม่ใช่เสือกระดาษ เอฟ สิบหก เราบินได้จริง ระเบิดเราด้านจริง ด้านหน้ามึงเนี่ยแตกยับ และทหารไทยใจสู้จริง ส่วนพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือพวกสีเทาๆที่หนีตายกันอยู่นั้น ขอให้รู้ไว้ว่าจุดจบของพวกคุณใกล้เข้ามาแล้ว ฐานที่มั่นถูกทำลาย ต่อไปนี้จะไปมุดหัวอยู่ที่ไหนก็ลำบาก ถือเป็นข่าวดีของคนไทยที่อาจจะได้พักหูจากเสียงพวกนี้ไปสักพักใหญ่ๆ ขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนมั่นใจในกองทัพของเราครับ และช่วยกันเป็นหูเป็นตา อย่าไปหลงเชื่อข่าวปลอม ข่าวปั่นจากเพจผีเพจเถื่อน ให้ฟังข่าวจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ หรือมาฟังผมสรุปนี่แหละ ชัวร์สุดมันสุด ส่งกำลังใจไปให้ทหารกล้าชายแดนทุกคนครับ ขอให้ปลอดภัย ขอให้ชนะ และขอให้พวกที่คิดร้ายกับไทย พินาศย่อยยับกลับไปให้หมด สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปเกาะติดสถานการณ์ต่อ ถ้ามีอะไรเดือดๆเข้ามาอีก สัญญาว่าจะรีบมาสับให้ฟังทันที อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ เพราะสงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารเขมร เพราะมันเยอะจนนับไม่ไหว
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ